Fucking fight back. Or will you fucking fight back?
โอเคครับ แล้วก็อยู่ในช่อง APIRIDER กันนะครับผม กับเช้าวันเดินหอบปกติ <laughs> ไม่ใช่ กับเช้าวันทำงานปกตินะครับ CBR 150 นี่ก็ 150R นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าผิดที่ตัวเล็กไปหน่อยนึง ตัวเล็กกว่า R15 ตั้งเยอะนะ แต่ก็มีความคมอยู่นะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくて。
น่ารักจัง โอ้ เดี๋ยวหลบนะครับ ตามไปเลย ตามไปเลย ปิ๊กปิ๊กปิ๊กโอเค
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
สาวสาว เป็นเช้าที่อากาศดีจังเลย แล้วก็เจออะไรดีๆด้วย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつか。